สวัสดีครับนักเรียนทุกคน เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ ในการเรียนออนไลน์ ภาคเรียนที่ 2 กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ วิชาดนตรี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โดยครูแม็ก นายเจษฎากร อลามแก้ววงศ์ ในวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนกันในเรื่อง ดนตรีพื้นเมืองท้องถิ่นต่างๆนะครับ ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราเรียนของภาคเหนือไปแล้วนะครับ ในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนของภาคกลางนะครับ เราไปดูกันเลยครับ วงดนตรีพื้นเมืองภาคกลาง มีด้วยกันหลายประเภท เช่น วงปี่พาทย์พื้นบ้าน วงปี่พาทย์นางหงส์ วงปี่พาทย์มอญ วงกลองยาว เป็นต้นนะครับ โอกาสในการแสดงมีความแตกต่างกันไปตามรูปแบบวงดนตรี เช่น วงปี่พาทย์มอญ และวงปี่พาทย์นางหงส์ นิยมใช้บรรเลงในงานศพ วงกลองยาวใช้บรรเลงในงานรื่นเริงทั่วไป เป็นต้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างเครื่องดนตรีในวงดนตรีพื้นเมืองภาคกลาง และวิดีโอตัวอย่าง การบรรเลงดนตรีพื้นเมืองภาคกลางกันนะครับ ไปดูกันเลยครับ เป็นไงกันบ้างครับนักเรียนกับการเรียนเรื่องวงดนตรีพื้นเมืองภาคกลาง วันนี้นะครับครูคิดว่านักเรียนคงได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ โอเคครับนักเรียนเรามาทำแบบฝึกหัดกันดีกว่าครับ ให้นักเรียนนะครับหยิบสมุดขึ้นมาและเขียนวันที่ลงในสมุด แล้วเดี๋ยวครูจะมีโจทย์ให้นักเรียนนะครับ ให้นักเรียนลอกโจทย์แล้วทำแบบฝึกหัดลงในสมุดนะครับ เราไปดูกันเลยครับ